สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำสปาเกตตี้กะเพราหมูสับค่ะ เมนูนี้ก็เป็นอาหารจานเดียวที่ทำกันง่ายๆเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ เราจะเริ่มจากการต้มสปาเกตตี้ก่อนเลยนะคะ สำหรับสปาเกตตี้วันนี้จะใช้เป็นเบอร์ 3 ค่ะ ซึ่งเป็นไซส์มาตรฐานเลยค่ะ ถ้าใช้เบอร์ 4 ก็จะใหญ่กว่าเบอร์ 3 นะคะ ถ้าใช้เบอร์ 2 ก็จะเล็กกว่าเบอร์ 3 ค่ะ ใช้เวลาต้ม 8-10 นาทีค่ะ จากนั้นก็นำมาน็อกในน้ำเย็นนะคะ ต่อไปมาเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมจะมีพริกกระเทียมหอมใหญ่ ใบกระเพรา และหมูสับเพียงเท่านี้เองนะคะ สำหรับพริกจะใช้เป็นพริกจินดาค่ะ และจะใส่พริกแห้งลงไปด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอม ในส่วนของความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นตามด้วยกระเทียมและหอมใหญ่ค่ะ สำหรับกะเพราถ้าได้ใบใหญ่แบบนี้ก็หั่นหยาบๆก่อนนะคะ ตอนนี้เตรียมเสร็จแล้วไปลงกระทะกันได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันสำหรับผัด 2-3 ช้อนนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกกระเทียมหอมลงไปได้เลยค่ะ พอผัดจนกลิ่นหอมได้ที่แล้วใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวและน้ำตาลทรายค่ะ ผัดพอให้หมูสุกใส่ใบกระเพราลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ที่เราต้มไว้นะคะ ใส่น้ำปลาลงไป 1 ช้อนค่ะ เพื่อเพิ่มความหอม เสร็จแล้วชิมรสชาติตามชอบเลยค่ะ พออร่อยแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สปาเกตตี้กะเพราหมูสับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ